อ่ะอ่ะ ใจใจน้ำยานต้นนั้นจะไหลดีลูกสละโอ้
มีทำยังมันไหลดี
เอออ่ะ อ่า
สะบัดมันนะ
ดึงออกดึงออก
เออถ้าต้นนั้นมันจะไหลดี
ไอ้อะไรนี่
เออ
ต้นนี้แปลงชาวบ้าน
ได้ไหมไม่ใช่
เออ
ลงลงหัวไหม
เป็นงานลูกนั่นก็ไม่เคยหายละ กรอบ
มันแลบมันแลบ แลบลงนะ
ใช่กัน
ถ้าตัดอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ ตรงนี้
มัน
บ่ะ
เจอ
ตรงนี้บอกตรงมัน
บ่ใจเรื่องง่ายๆนะครับนะ
ตรงนี้น้ำดี
อืมต้นนี่อะไรแม่ก็เลยเปิด เหมือนกันนะนะ
ตอนนี้มันจะ
มดก็ลูกมันงับมันหยัง มดต้น นี่ก็เอากันไว้เวลาต้นน้อยๆก็เลยเอา มันจำก็เลย
เขากรีดตรงบนพุ่นมาเลย
ได้ก่ะ
มันสูงนะกะ
ทำไมต้องกรีดตั้งตีต้นนี่ตัว
อ่ะลองขึ้นไปคนละ
เอาไม่ออกละ
แต่ว่าเขากรีดต้นต้นตัว เขาอะไรกรีดบนต้นแต่
ไหนคิดได้ก็ลูก
กรีดในปุ่นมา
อ๋อสูง
มัน
ต้น
เนี่ย
สูงก็เป็น
มันไม่ดี
มันขึ้นได้บ่อยๆลูก